สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัชชิมุกสันติดำรงกุลเลขที่ 19 ม./1 วันนี้ผมจะมา present งาน แบบจำลองชั้นบรรยากาศครับ ชั้นนี้จะมีโลกก่อนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ชั้นโทรโพสเฟียร์ครับ ชั้นนี้จะเกิด อากาศแปรปรวนหน่อยครับ มีเกิดเมฆ เกิดหมอก เกิดฝน อากาศในชั้นนี้ก็จะแปรปรวนครับ จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในชั้นนี้ครับ ชั้นที่ 2 คือสตราโตสเฟียร์ครับ เป็นชั้นที่เราใช้เครื่องบินบินกันในชั้นนี้ครับ ชั้นนี้ จะมีโอโซนป้องกันยังรังสีนะอยู่ UV อยู่นะครับ ต่อมาคือชั้นมีโซสเฟียร์ครับ เมื่อวัตถุจากนอกโลกเข้ามาในชั้นนี้นะครับ จะถูกเผาไหม้ครับ และชั้นนี้จะมีอุณหภูมิลดลง ตามความสูงครับ ชั้นที่ 4 คือเทอร์โมสเฟียร์ครับ เป็น ชั้นที่ 3 เป็นชั้นที่สามารถสะท้อนคลื่นวิทยุได้นะครับ ชั้นนี้ มีปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้ครับ นี่ก็คือชั้นสุดท้ายครับ เป็นชั้นสุดท้ายของบรรยากาศโลกเราครับ ก็คือเอ็กโซสเฟียร์ครับ จะมี ชั้นเอ็กโซสเฟียร์เนี่ยเป็นชั้น ที่อยู่ เป็นชั้นขอบสูงสุด ของบรรยากาศโลกนะครับ อากาศจะเบาบางมากครับในชั้นนี้ครับ วันนี้การ present งานของเราก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ